วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่น่ารักผมชมพู นั่นก็คือ Encore น้องเป็นสาย DPS ที่เล่นง่าย และมี damage ต่อวิสูงสุดเลย เพราะมีความสามารถในการเบรกเกราะที่มีประโยชน์เป็นอย่างมาก ใครที่กำลังหาตัวที่น่ารักเล่นง่าย น้อง encore อาจจะตอบโจทย์เลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการปั้นน้อง encore เนี่ยคือปั้นยังไง โอเคครับ มาดูในส่วนของทีมกันบ้างดีกว่า ทีมที่ดีที่สุดของน้องเลยเนี่ย ก็จะมีวาลีน่าชันหัว ชันหัวเนี่ยก็ได้มาจากการ login ครบ 5 วัน เกมก็จะแจกตัวชานหัวนะครับ หรือถ้าใครไม่มีวาลีน่าเนี่ย ก็จะใช้ทีมแบบผมก็ได้นะ ก็จะมีโลเวอร์แสง ซึ่งอย่างผมเนี่ยยังติดตั้งโลเวอร์มืดเลยเนาะ ก็จะมีไปจือไปจือก็คือตัวนี้เลย เอามาเป็นตัวฮิวเนาะ ก็เล่นได้เหมือนกันเลย มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างดีกว่านะ อาวุธที่แนะนำเลยเนี่ยก็จะเป็น Sting Master เนาะ ซึ่ง Sting Master เนี่ยรอตู้ข้างหลังมาจะดีกว่า แล้วก็ Cosmic Ripple ได้จากการสุ่มตู้อาวุธถาวร แล้วก็ใครที่ว่ารอเวล 45 เนี่ย ตัวเกมเขาก็จะแจกกล่องอาวุธ 5 ดาว ซึ่งในกล่องนั้นเนี่ยก็จะมีอาวุธ 5 ดาวหมดเลยเนาะ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมี Cosmic Ripper ก็ใครที่ว่ารอได้ก็รอได้เลยนะ แล้วก็ Augment เนี่ยก็ได้มาจากอาวุธ BP เนาะ หรือ Battle Pass Jinsu Keeper เนี่ยก็ได้จากอาวุธกล่องที่เลือกอาวุธมาวันแรกของเกมเปิดเลย ซึ่ง Jinsu Keeper เนี่ยเป็น4ดาวเนาะ เราก็สามารถเลือกไปได้เลย Jinsu Keeper อันนี้ก็คือผมยังใส่อยู่เลยนะ ซึ่งอาวุธที่ดีที่หาได้นะ ตอนนี้นะ ก็จะเป็น Jinsu Keeper เลย อาวุธที่ผมใส่ได้จากกล่องเลือกอาวุธมาตั้งแต่ต้นเกมเลย การอัพ skill นะครับ ตัวน้องเนี่ยถ้าอยากให้เก่งมากขึ้นเนี่ย เราก็ควรจะอัพตามลำดับนี้เนาะ1เราควรอัพ skill ulti ก่อนเนาะก็คือ Resonance Liberation เนี่ยก็คือ ulti นี้เลย แล้วก็2 Circuit Skill หรือจะอัพ skill ก่อนก็ได้เนาะ3เนี่ยอาจจะอัพ skill หรือ Circuit Skill ก่อนก็ได้เลยเนาะ4ก็เป็นอัพตีธรรมดาเลยเนาะแล้วก็ Intro Skill ก็คือ skill นี้เลย กลุ่มดาวของน้องเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ก็คือกลุ่มดาวนี้ Woolly Fairy Tail เนี่ยเมื่อการโจมตีปกติโดนเป้าหมายเนี่ยจะทำให้ตัวน้อง encore เนี่ยสร้างความเสียหายธาตุไฟแรงขึ้นเป็น 3% เลยเนาะเป็นเวลา 6 วิ ก็สามารถ stack กันได้ 4 ครั้ง แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับ encore จะฟื้นพลังงาน Resonance เพิ่มเติม 10 หน่วยเมื่อทำการโจมตีปกติแล้วเนี่ย Resonance Skill จะโดนเป้าหมายโดยผลของ Sequence Note เนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ 10 วิเลยเนาะแล้วก็ skill ต่อมาเนาะ ตัวคูณความเสียหายของ Resonance จะเพิ่มขึ้นเป็น 40% เลย กลุ่มดาวที่ 4 เนาะ การใช้ Resonance เนี่ยจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟให้กับทั้งทีม 20 เปอร์เป็นเวลา 30 วิเลย กลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มความเสียหายของ Resonance Skill เนี่ยเป็น 35 เปอร์เลย ในระหว่างการใช้ Resonance Liberation เนี่ย Encore ก็จะได้รับ stack ของ Rose Lamp ขึ้นมาเป็น1หน่วยเนาะทุกครั้งการโจมตีโดนศัตรูแต่ละหน่วยของ Rose Lamp จะเพิ่มพลังโจมตีเป็น 5 เปอร์เป็นเวลา 10 วิ โดยมีผล stack ทับกันสูงสุดได้ 6 ครั้ง ซึ่ง ถ้าให้ผม แนะนำนะคิดว่า 40 น่าจะเล่นได้เลย 40 เราก็จะไปเปิดอาวุธที่จะมาครึ่งหลังน่าจะดีกว่านะอาวุธ 5 ดาว Echo ที่แนะนำเลยเนี่ยก็จะเป็น Echo ไฟทั้งหมดเลยเนาะหรือจะเป็น2 Echo ไฟ2 Lingering June ซึ่ง Lingering June เนี่ย ผมไม่ชัวร์ว่ามันคือกายภาพหรือเปล่าเนาะก็ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยเนาะ ซึ่ง ถ้าเราใส่ Echo ไฟทั้งหมดเลยเนี่ยเขาก็จะบวก damage ไฟเนาะแต่ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่เนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่ครบ 5 ชิ้นเนี่ย ก็จะ บวก Resonance Skill แล้วก็บวก damage ไฟแรงขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใส่ของ Lingering June เนี่ยทั้งเซตเลยเนาะถ้าเราใส่ 2 ชิ้นเนี่ย บวก Attack ถ้าเราใส่ครบหมดเลยเนี่ย Attack แล้วก็ Auto Skill เนี่ยจะมี damage เพิ่มขึ้น ซึ่ง แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่นน้อง Encore เนี่ย สายไหน ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยก็คือถ้าผมเล่นนะก็อยากจะเล่น ไฟ ส่องไฟส่อง Lingering June คิดว่าน่าจะดีนะแต่ที่เขาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นไฟทั้งหมดเลยเนาะ ก็แล้วแต่ทุกท่านเลยว่าทุกท่านอยากจะเล่นสายไหน มาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างดีกว่าว่าตัวน้องเนี่ยมี movement ยังไงบ้าง เป็นการเล่นของทีมน้องเนี่ยเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูเลย อันนี้คือผมยังใส่โลเวอร์มืดอยู่เลยเนาะยังไม่ได้เป็นธาตุแสง เนี่ยน้องมีความสามารถก็คือน้องเนี่ยเบรกเกาะศัตรูได้ ไวมากแล้วก็แรงด้วย ซึ่ง เป็นตัวที่เล่นง่ายด้วยเป็น DPS ที่เล่นง่ายมากๆ โหเจอมียักษ์เหรอแชสซึมไรเดอร์
転んじゃった。
แฮร์รี่เอ้ยเอ้ยใจเย็นตับตัวกัน
春よ、
ฮิวกัน
雪を溶かせ。
เนี่ยไปจื่อก็คือฮิวได้เลยนะเอาจริงฮิวดีด้วยถ้าเกิดว่าเราปั้นสุดๆอ่ะ อันนี้คือผมน่าจะยังปั้นไม่สุดเลยนะ เนี่ย โอ้โหสโลไปทีจับไปเลย Chasm Guardian ประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคอนเทนต์หน้าเด้อบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ